โอเคครับกำลังเดินทางเข้าไปในเมืองนะครับเราก็เพิ่งมาถึง Vientiane ตอนประมาณสักบ่ายโมงครึ่งแล้วก็ รอรถที่ดิวตี้ฟรีนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางเข้าไป หาอะไรกิน ตอนนี้ก็เราก็อยู่ใน Vientiane นะครับ ร้านแรกที่เรามาวันนี้เป็นร้านสเต็กนะครับเป็นร้านสเต็กประจำของผมคือมาทีไรผมก็ต้องมาทานนะครับชื่อร้านว่า La Terrasse นะครับเป็นร้านสเต็กสไตล์ คล้ายๆกับกึ่งอิตาเลียนกึ่งฝรั่งเศสหน่อยๆนะครับคือร้านนี้เป็นร้านดังของที่ Vientiane เลยคือถ้าเป็นช่วงตอนนี้เรามาน่ะสายแล้วแต่ถ้าเป็นช่วงเที่ยง 11 โมงเที่ยงเนี่ยคนจะเต็มเลยต้องจองแต่วันนี้เรามาสายแล้วก็คือลูกค้าก็โล่งๆแล้วแต่ที่นี่เด็ดที่สุดคือสเต็ก แล้วก็ขนมปังเขาก็ทำเองเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับนี่ก็เป็นขนมที่ทางร้านผลิตเองถูกไหมครับอันนี้ทางร้านทำเอง
แม่นแล้วเจ้า
ถ้าสมมติเขาเจ้าสีมาเนี่ยมันตั้งอยู่หม่องใดเขาเอิ้นซอยอย่าง
ซอยบ่
เขาเอิ้นแต่วัดองค์ตื้อนะ
จริงอ่ะ โตห้องฝั่งห้องเนาะก็เจ้าอันห้องถนนหนองแก้วกุมาร
อ๋อริมโขง
แม่นฝั่งแคมของ
ถนนริมโขง
จื้อบ่ยากเจ้ามาฮอดหอกลางเนาะแล้วมันจะมีห้องขวามือเลี้ยวเข้ามาเลยเจ้า
แคมป์โขง โอเคอันนี้ก็จะ จริงๆก็อยู่แถวถนนริมโขงนะครับริมโขงเข้ามาก็ จริงๆจะสังเกตง่ายคือจะมีประตูโขงเป็นประตูวัดจีนอยู่ พอถึงปุ๊บก็เลี้ยวขวาเข้ามาเลยจะอยู่โซนแบบโซนธุรกิจแหละนะ โอเคเดี๋ยวดูขนมก่อนว่ามีอะไรบ้างครับ โอเคครับตอนนี้อาหารเราก็มาครบแล้วนะครับ วันนี้เราสั่งเป็นสเต็กสันใน2จานนะครับของน้องแบงค์จานหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นสลัดแซลมอน แล้วก็ตัวนี้ ชื่ออาหารจะแปลกๆหน่อยผมก็คนอื่นอาจจะไม่แปลกแต่ผมแปลกๆ โกสุกูด จะทานเป็นมีแกงด้วยแล้วก็มีเนื้อแกะอกไก่ไส้กรอกนะครับ ประมาณนี้อาหารมื้อแรกนะครับมื้อแรกลองชิมดูครับว่าเป็นยังไง แต่จริงๆร้านนี้ก็เป็นร้านประจำอ่ะรู้มือกันอยู่แล้ว อร่อย นิ่ม นุ่ม นุ่มมากอ่ะ แบบ เขาย่างมาได้พอดีนะครับ อันนี้เราสั่งเป็นมีเดียมแรนะครับ รสชาติโอเคมาก อร่อย หาตัวจับยากเลยคือแล้วราคาไม่สูงนะ ราคาจานหนึ่งตกแค่สเต็กสันในตกแค่ประมาณสัก200วะ ประมาณ200นะ ประมาณ200บาท200กว่าบาทอะไรเงี้ย ถูกมาก แนะนำนะครับ ต้องมาโดนนะ มา Vientiane ต้องมาโดนร้านนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นสลัดแซลมอน ก็เป็นสลัดแซลมอนนะครับ หอมหอมแซลมอน smoke กินแล้วแบบสดชื่นเลย นี่ดีตัวนี้เป็นตัวเปิดที่ดีมาก ถ้า แนะนำเลยสั่งนี้เลย ตัวเปิด โอเคเลย กินตัวนี้เสร็จค่อยมากินสเต็กเราก็จะกินคู่กันไปนะครับ อร่อย ย่างมาได้ดีมาก โอเค เดี๋ยวเราจะลอง test ตัวนี้ดู นี่ก็จะเป็นข้าวนะครับ เป็นข้าวแบบ ก็ยังไม่เคยเห็นข้าวแบบนี้นะ โกซูกูดประมาณนี้ถ้าผมพูดผิดยังไงก็เดี๋ยวขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ รสชาติถามว่าเหมือนข้าวไหม มันก็จะเหมือนธัญพืชหน่อยๆ แต่ว่า จะหอมเนยมาก หอมเนยหอม หอมกลิ่นเครื่องเทศของข้าวเขาอ่ะ ข้าวดีข้าวดีหอมอ่ะหอม แล้วก็มีอะไรข้างในด้วย มีแบบเนี่ยมีแบบอะไรข้างในด้วยเห็นไหมครับ อร่อย เดี๋ยวเราลองชิมพร้อมข้าวพร้อมกับไส้กรอกนะครับ ดูว่าเป็นยังไง ไส้กรอกก็แบบ มันมีรสชาติ ของแกะนะครับ เป็นเนื้อแกะเนื้อแพะ โดยประมาณนั้นคือมันจะมีกลิ่นสาบนิดๆแต่ว่ามันไม่ได้ถึงกับเหม็นถึงกับสาบมาก แต่ว่ามันเป็นกลิ่นหอม เรารู้เลยว่ามันเป็นเนื้อแกะนะครับ เดี๋ยวลองดู อร่อย เดี๋ยวลองเนื้อไก่ เป็นเนื้อไก่นะครับ นุ่มเลยอ่ะ โดยรวมดี โดยรวมดีเลย โอเค <coughs> เดี๋ยวเรากินจริงจังนะคราวนี้ เมื่อกี้กินกินชิมชิม ดูดิเขาย่างมาพอดีเลยไหมเห็นเนื้อไหมแดงเลย อันนี้เขาก็ให้ขนมปังมาด้วย ขนมปังนี่เขาจะแบบแถมมาเลยพร้อมชุดสเต็ก อ๋อ กินดีอ่ะ เรายังไม่ชิมซุปเลยเป็นไง ซุปนี่เป็น อ๋อข้างในก็จะมีเนื้อด้วยนะ มีเนื้อมีแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้ออะไรเดี๋ยว ลองชิมดู เดี๋ยวลองชิมเนื้อดูนะว่าเป็นเนื้ออะไร ผมคิดว่าน่าจะเป็นแกะนะ จริงๆอ่ะ เป็นเนื้อแกะ อร่อยนะจริงๆแค่ซุปเนี่ยแค่ซุปนี้ก็จบแล้วนะอร่อย อร่อยมาก ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่เพิ่งเคยกินครั้งแรกแต่อร่อย แนะนำว่าควรจะลอง ถ้าคนที่ชอบกินแกะนะ อร่อยโอเคเลย ดูดิดูสีเนื้อ คือแบบ ย่างมาได้แบบพอดีเลยอ่ะ อร่อย ไส้กรอกนี้ก็เป็นแกะนะไส้กรอกนี้ก็เป็นแกะ ตากล้องจะถ่ายไม่ทันแล้วกินเร็วเกิน ตอนนี้ตัวนี้น่าจะเป็น เม็ดนี้ที่เราเห็นเนี่ยครับน่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ลูกเกดลูกเกดอันนี้น่าจะเป็นลูกเกดนะครับเม็ดนี้น่าจะเป็นลูกเกด เพราะว่า มันหอมเนยแล้วก็ได้ความหวานของลูกเกดเข้ามา ลงตัวมากเลยอันนี้ข้าวเขาเนี่ยลงตัวมาก เนี่ยนะครับลูกเกด ลูกเกดทั้งหมดเลยเนี่ย อร่อย ผู้สาว เดี๋ยวไล่เงินได้ โอเค โอเคครับตอนนี้เราก็ทานเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะออกไปทานกาแฟกันต่อ นะครับ ก็กำลังเลือกอยู่ว่าจะไปร้านไหนจริงๆมันมี2 ถึง 3ร้านที่เป็น ร้านที่เราไปประจำ แต่ว่าจะไปแนะนำร้านหนึ่งที่มันมีผับลับอยู่ข้างบน เดี๋ยวพาไปดูครับวันนี้อิ่มมากโอเค เอื้อยนี่อันนี้ตกไม้ละเท่าไหร่
ไม้ละ 3,000
ไม้ละ 3,000 ถ้าไม้ละ 3,000 ไม้ละ 3,000 นมก็ 3,000 บาทอ๋อ ไม้ละ6 บาท ไม่ถึง6 บาทประมาณ5 บาท ประมาณ5 บาทนมย่างนะนมย่างไส้อ่อนนี่เอ้ยคิดจาน
จานละ 30,000
ละ 30,000 บ่
30,000
30,000ก็ประมาณ50 บาท ครับราคาดีมากราคาดีมากๆเอ้ยเปิดตั้งแต่จะโมงนะ
ประมาณตอนนี้แหละบ่าย
บ่าย 2 บ่าย 3เนาะ เดี๋ยวเราสั่งส้มตำมา เมื่อกี้ฝรั่งเลยเมื่อกี้ เดินมาออกมาปุ๊บเจออีสานจริงๆจะตั้งใจจะกินจริงๆเที่ยวที่แล้วก็กินแล้ว ที่แล้วซื้อแบบซื้อยืนกินแต่ตอนนี้เข้ามายืนกินในร้าน เมื่อกี้เป็นนมหมูอันนี้เป็นเอ็นนี่เป็นเอ็นหมู พี่เขาให้ขนมจีนมา เอามาแบบพันผัก น้ำแอร์แค่นี้ ไส้อ่อนอ่ะ ไส้อ่อนแท้นี่น้อย ไส้อ่อนแท้ๆเลย
ถ้าบ่แท้เหลือง
คิดดูฝรั่งยังอยากกินอ่ะดูดิ แต่พอมาเจออาหารอีสานมันได้เลย ก็ทำ แบงค์มือนะมือ ปลาร้าโคตรอร่อย หอมมาก แบงค์ปลาร้าอร่อยมากจริง เนี่ย แคบหมูก็ดี อื้อหือ หรือกินน้อยๆกินอย่างนี้เลย มันก็จะสะใจ อื้อหือ ผัก นม กับเอ็นหมู double อื้อหือ เต็ม
สีหอมอันนี้
นาชิโบมี่วะ
อยู่แถวโซนแคมป์ของ
อ๋อเขา อ๋อแถวนี้มันปะ สีหอมวันนี้แสดงว่าเฮ้ยน้อยสีหอมวันนี้บ่มีวะ สีหอมวันนี้ไม่มีนะครับ
เจ้าบ่เปิด2-3
อ๋อบ่เปิด2-3 มื้อแล้ววะ
เขาเจ้าน่าจะแบบปิดบางมื้อ แต่ว่ามันมีตลาดอยู่โซนแคมป์ของຫັ້น
หม่องซอยที่ว่ามี
โดย มีของกิน
โอเค งั้นเดี๋ยวเย็นนี้เราต้องไปถนนริมโขง แคมของนะ อยู่นี่เขาเรียกแคมของ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ ทานเรียบร้อยแล้ว หรือว่าจก ไม่ใช่สิ อะไรเขาเรียกว่าอะไร จ้ำส้มตำเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อันนี้คือร้านที่เขา ชื่อร้านอ่ะ ผมก็แอบไปถามมาจริงๆ พี่เขายังไม่มีชื่อร้านนะ แต่ไปถามเขาก็บอกว่า ปุ้ยนมย่าง ไม่ใช่นมใหญ่นะ ปุ้ยนมย่างนะ ตรงติดกับร้านสเต็กเลย อร่อยมาก ส้มตำอร่อยมาก นมย่างก็อร่อย หมูย่างก็อร่อย ไส้อ่อนนี่เด็ดมาก มาลองนะ มาลองนะ เป็นร้านแบบ จะบอกว่าร้านลับก็ได้ แต่คนในพื้นที่น่าจะรู้จักดี แต่อันเนี้ยผมว่าเป็นร้านลับที่แบบน่ามาโดนแล้วราคาไม่แพง มานะ มานะ ปุ้ยนมย่าง อ๋อ เออ เอาโซดากรีนเลดก็ได้ โอเค แฟนเอาอะไร
ว่าชาเขียว
เอาชาเขียวไหม
ครับ ชาเขียว
น้องเราเอาชาเขียว ข้างบนอ่ะจะเป็นบาร์ลับ ครับตอนนี้ก็เราก็ทานกาแฟไอติมบิงซูอยู่ที่ร้าน Dark21 แถวริมโขงนะครับก็คืออยู่ที่นี่ก็จะเป็นแบบ feel แบบนักศึกษาชอบมานั่งนักเรียนชอบมานั่งนะครับก็จะมี art gallery อยู่ด้านข้างด้วยคือโดยรวมอ่ะผมว่ารสชาติกาแฟที่เนี่ยดีจริงๆจริงๆผมกับเพื่อนมานั่งมาบ่อยละแล้วก็ที่นี่ก็จะมีผับข้างบนแต่วันนี้ผมไม่ได้ทานกาแฟนะก็จะทานเป็นพวกแบบของหวานน้ำดื่มอะไรเงี้ยแต่ว่าอยากให้แนะนำว่าประมาณสักช่วงทุ่ม2 ทุ่มอ่ะลองมานั่งมันเป็นกึ่งแบบผับชิลๆเป็นบาร์ลับข้างบน work แน่นอนเดี๋ยวไปต่อครับว่าร้านไหน โอเคครับตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้าน Tokyo sushi นะครับร้านนี้เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นประจำใน Vientiane ผมเลยมา Vientiane ผมก็จะมากินร้านเนี้ยถ้าเป็นอาหารญี่ปุ่นผมก็กินร้านนี้ร้านเดียววัตถุดิบเขาจะสดใหม่คือเป็นๆเลยวัตถุดิบแบบเป็นๆเลยกุ้งก็แบบตัวใหญ่ก็มีล็อบสเตอร์แบบล็อบสเตอร์เป็นด้วยนะแล้วก็จะมีพวกหอยพวกปลาอะไรเงี้ยเป็นสดๆเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับว่าวันนี้เราจะทานอะไรแต่จริงๆวันนี้จุกมากคงจะทานได้ไม่เยอะละร้านนี้ โอเคครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันไป โอเคครับตอนนี้อาหารที่เราสั่งก็มาครบแล้วนะครับ วันนี้เราสั่งเน้นเป็นซูชินะเพราะว่าจริงๆเราก็ทานมาหลายร้านแล้ววันนี้เราก็จะเน้นเป็นซูชินะครับก็อันนี้จะเป็นแซลมอน burn ต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวก มีทั้งแซลมอนมีกุ้งมีปลาซาบะปลาไหลหอยเชลล์ แล้วก็ขี้ปลาตาเดียว ส่วนอันนี้ก็เป็นกุ้งเทมปุระทอดนะครับอันนี้ก็จะเป็นสลัดปลาสลัดปลาทอดนะครับอาหารก็อยู่ที่นี่เขาจะเน้นแบบพวกวัตถุดิบที่สด สดใหม่รสชาติแบบโอเคคือกินที่เนี่ยคิดว่านั่งอยู่ทองหล่อเกรดเดียวกันเลยแต่ราคาที่เนี่ยดีกว่า ราคาเป็นมิตรเราจะลองนะครับเป็นเปิดด้วยแซลมอนแล้วกัน คือแบบชิ้นอย่างหนาเห็นไหม ชิ้นแบบชิ้นอย่างหนา อยู่นี่ไม่ต้องจิ้มเลยไม่ต้องจิ้มซอสจิ้มอะไรเลยคือเขาราดเหมือนซอสของเขามาแล้วมันออกหวานๆหน่อยอร่อยมาก ซอสเขาดีเมื่อกี้เรากินไปแล้วเป็นแซลมอนเดี๋ยวเรากินปลาไหล ปลาไหลครับ ปลาไหลก็จะเป็นปลาไหลเกรดดีอันนี้ก็จะเป็นที่สั่งมาเพิ่มก็จะเป็น ปลาหิมะนะครับ นี่เป็นปลาหิมะ อันนี้จะเป็น ปลาซาบะ เป็นปลาซาบะ พอจะมากินกับเพื่อนคนหนึ่งแต่ว่าเพื่อนไม่อยากออกกล้องนะครับ ไม่เป็นไร นางอายอยู่ <laughs> อันนี้จะเป็นหอยเชลล์นะครับเป็นหอยเชลล์โอตาเตะ ซูชิอยู่นี้แบบนุ่มเลย ลื่นเลยสบายเลยอร่อย พี่เต๋า ต้องขอน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ย นี่ก็จะเป็นเทมปุระ นี่น้ำจิ้มเทมปุระนะครับ เขาทอดมาได้ดีมาก แป้งกรอบแต่ข้างในเหนียวนุ่ม กุ้งก็แบบ กุ้งหวานเลยสด นี่ก็เป็นสลัดปลาแบบนึง ก็ลงตัวดีนะ ปลาก็ทอดมาพอดี เมื่อกี้ชิมไปแล้วคำหนึ่ง อันนี้จะเป็น ปลาหิมะนะครับอันนี้เป็นปลาหิมะ ดูโอ้ เป็นปลาหิมะ ขอบใจได้ นี่จะเป็นน้ำจิ้มของ ปลาหิมะ เพิ่มความหวานนิดนึงอะไรเงี้ยนะ ของแบบที่นี่คือการันตีเลยว่าสดสดมาก เดี๋ยวเราเปิดด้วยตัวนี้ก่อนแล้วกัน เอาแบบ อย่างนี้เลย ปลาเนื้อขาวนะครับ โคตรดีเลย สดมาก หวานเลยเนื้อปลาหวานมาก อันนี้น่าจะเป็นโอทาโร่นะครับ ของเรามันสายโหดอยู่แล้วเราต้องใส่วาซาบิไปแบบนี้ โอทาโร่ครับ ลิ้นดุนเข้าไปขาดเลยครับ นุ่มละลาย มันแทรกแบบ หวานหวานจริง แซลมอนซาซิมิ สูตรเดิมครับเราไม่จิ้มแต่เราใส่วาซาบิอย่างเดียวครับ ดี เกรดที่นี่แบบคัดของอ่ะ แล้วก็จะมีห้องแบบห้อง private ด้วย2ห้อง ปกติเวลาที่มาเยอะๆจะใช้ห้อง private เป็นหลัก นี่ครับ โคตรสด ฟินฟิน อ่ะโอโทโร่อีกคำนะครับ ชิ้นหนึ่งอย่างเงี้ย ขาย400-500นะ300นะอย่างเงี้ยชิ้นอย่างเงี้ย ดีมาก ดีมาก เอาอีกหน่อยนะ แซลมอนนะ ติดใจติดใจตัวนี้หวาน ชิ้นแบบอย่างหนาดูดิ จัดไป นุ่ม มัน ละมุนเลย เยี่ยมอ่ะ เข้าถึงจิตวิญญาณอ่ะ ทำไมเพื่อนผมนิ่งไปแล้ว อิ่ม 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 เริ่มอื่น จริงๆกินกันมาหลายร้านแล้วนะครับ แต่ว่า ยังไงก็ต้องมาจบที่ร้านนี้เพราะว่า คือมาทีไรไม่เคยพลาดอะร้านเนี้ย Tokyo sushi นะครับ อยู่ด้านหลังร้านขอบใจเดอร์ ตัวข้างหน้านี้ก็จะเป็นอเมซอนเพิ่งเปิดใหม่ ละมุน อันนี้จะเป็นแซลมอน burn นะครับ ข้างหน้าน่าจะ top ด้วยโฟกา ใช่ ตัวนี้ top ด้วยโฟกา แซลมอน burn top ด้วยโฟกาครับตอนนี้ มันๆเลยอะคำนี้ หอมโฟกาเตะขึ้นจมูกก่อนเลย อร่อยมาก อันนี้หวานนะ คือถ้ามันสดอะมันจะหวาน เดี๋ยวกุ้งให้ เดี๋ยวกูจัดการกุ้งให้ มันจะเป็นกุ้ง burn นะครับ เป็นซูชิ เป็นกุ้ง burn โอเค เดี๋ยวเราจัดคำใหม่กัน นี่นะครับ กุ้ง burn นะครับ อันนี้หนังปลาหิมะนะครับ ทีเด็ดนะนี่ ทีเด็ด ทีเด็ด เอาวะ หนังปลาหิมะ เน้นๆเลย ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดนิดนึง ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดนิดนึง โอเค เอามาแล้วนะ ซับเข้าให้ หวาน มัน หอม โอเคครับ ตอนนี้เราก็ ทานอาหารกันเสร็จแล้วนะครับ กำลังจะเดินทางกลับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ร้าน Tokyo sushi นะครับ การันตีครับ สด สะอาด อร่อย โอเคครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ ฝากไหม